ถัดมาจะเป็นข้อที่ แปด นะครับ ใน exercise สี่ขีดสี่ นะครับ ข้อนี้นะครับก็จะเป็นการตัดแบบ half section นะครับ เนาะคือการตัดเพียงแค่ครึ่งเดียวนะครับ ก็จะมักใช้กับชิ้นงานที่มีความสมมาตรใช่ไหมครับ อ่ะเหมือนเดิมเลยนะครับ เราก็จะทำการ project เนาะ project จากขอบมาก่อน โดยเราต้องพิจารณาตรงส่วนนี้ด้วยนะครับ ก็คือการตัดแบบ half section เนี่ยนะครับ เราจะตัดชิ้นงานเพียงแค่ครึ่งเดียวถูกไหมนะครับ จะตัดชิ้นงานเพียงแค่ครึ่งเดียว อีกครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งฝั่งนี้ที่ไม่โดนตัดเนี่ย เปรียบเสมือนกับเรามองจากข้างนอกเข้ามานะครับ เราเห็นเป็นรูปร่างยังไง ก็ใส่ไปอย่างนั้นเลยนะครับ เนาะอ่ะนะครับ project ขนาดก่อนเนาะ เจอขอบไหนบ้างนะครับ ก็ project ขอบมา อ่ะด้านบนนะครับก็เช่นกัน ด้านบนนะครับเราจะ project มาแค่ สอง จุดนะสำหรับฝั่งซ้ายนะครับ คือขอบนี้เนาะแล้วก็ขอบตรงกลางนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันไม่ถูกตัดใช่ไหมครับ ก็คือเรามองจากข้างนอกเนี่ย เราเห็นเป็นรูปสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับ แค่นั้นเองเนาะแล้วก็อีกครึ่งเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่ถูกตัดนะครับอ่าถัดมาอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยนะครับ project มาทุกทุกจุดเลยนะครับอ่ะจะได้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้การเขียนแบบ half section นะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นการตัดแบบครึ่งหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เขาก็จะใส่นะครับ เส้นเส้นแบ่งครึ่งเนี่ยนะครับ ด้วยเส้น center line เนาะเพราะว่ามันมักจะใช้กับชิ้นงานที่มีความสมมาตรด้วยนะครับเนาะเพราะฉะนั้นนะครับ การตัดแบบ half section เนาะเส้นที่ใช้ในการแบ่งครึ่งชิ้นงานเนี่ยนะครับ แบ่งครึ่งการตัดเนี่ย เราจะใช้เส้น center line เท่านั้นนะครับ อันนี้โน้ตเอาไว้ด้วยนะครับ เราจะใช้เส้น center line แบ่งเท่านั้นนะนะครับอ่ะทีนี้ก็มาพิจารณาเนาะว่าเราตัดเนี่ยมันมีขอบอะไรบ้างเนาะก็จะมีเห็นไหมครับ เหมือนกันเลยนะครับ อันนี้เป็นการตัดในลักษณะอ่าเนื่องจากว่าอันนี้เป็นรูเจาะใช่ไหมครับ ก็จะมีความสมมาตรเนาะเพราะฉะนั้นเราก็ copy นะครับ ส่วนนี้นะครับ มาวางตรงนี้ได้เลยเนาะโดยอิงจากขอบตรงนี้ใช่ไหมครับ เห็นไหมขอบตรงนี้นะครับ เรามองจากด้าน top view เนี่ยเราเห็นเป็นเส้นขอบใช่ไหมครับ ก็คือขอบตรงนี้เนาะถัดมาก็จะเจอขอบตรงนี้อีกใช่ไหมครับ ซึ่งอยู่ตรงนี้เนาะตามข้อนี้นะครับ อ่ะก็เขียนได้เลยนะครับ เหมือนกับ copy ตรงนี้มาวางเลยนะ ใช่ไหมครับ อ่ะลองดูนะ ขอบตรงนี้นะครับ สุดถึงขอบนี้เนาะ ก็จะตรงกับขอบนี้ด้วยนะครับ เห็นไหม รูปมันจะต้องเหมือนกันเลยนะครับ อ่ะทีนี้นะครับ อีกจุดหนึ่งที่สำคัญเนี่ย หลายคนเนี่ยนะครับ มักจะลืมขอบเนาะ ขอบตรงนี้นะครับ เนี่ย ตรงเนี้ยหลายคนมักจะชอบลืมนะครับ อันนี้ต้องเห็นขอบด้วยนะครับ หนึ่งจุดเนาะ ที่หลายคนมักลืม จุดที่สองนะครับ จุดที่สาม จุดที่สี่ แล้วก็จุดที่ห้าครับ นี่แหละ ห้าจุดนี้นะครับ หลายคนมักจะชอบลืม ถามว่าทำไมถึงมีล่ะนะครับ ก็อาอย่างกะข้อนี้นะครับ เราจะเห็นได้ชัดเลยเห็นไหม มันจะมีเส้นขอบพวกนี้ใช่ไหมครับ เมื่อเราทำการตัดผ่าครึ่งมันมาเนี่ยนะครับ เราก็จะต้องเห็นขอบของมันอยู่แล้วเนาะ ขอบนี้ใช่ไหมครับ เนี่ยที่เป็นชั้นขอบตรงนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยขอบตรงนี้ก็เช่นกันนะครับ เมื่อเราทำการตัดเนี่ย มันจะต้องเห็นขอบที่มันอ้อมอยู่ด้านหลังใช่ไหมครับ ที่มันอยู่ด้านหลังตรงนี้เนาะ เนี่ยที่มันจะเป็นลักษณะขอบด้านหลังตรงนี้นะครับ เนาะ ประมาณนี้ครับ อ่ะที่เหลือใส่ section line ครับ หลักการการใส่ section line นะครับ เหมือนเหมือนเดิมเลยนะ ก็คือห้ามขนานหรือตั้งฉากกับขอบชิ้นงานนะครับ ข้อนี้มีมุม สี่สิบห้า องศาอยู่ใช่ไหมครับ ต้องเลี่ยงมุมใช้มุมอื่นนะครับ section line ต้องเป็นเส้นบางนะครับอ่ะนะครับ ประมาณนี้เนาะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการเขียน half section ในข้อ แปด เนาะ ก็เหมือนเดิมครับ อย่าลืมเขียนชื่อด้วยนะครับว่าที่เราตัดมาเนี่ยเป็น section นะครับ อะไรเนาะ ก็คือเป็น section เอ เอ นะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วครับ